ในบรรดา mod นับหมื่นที่อยู่ใน CurseForge นะครับ ผมเจอหนึ่ง mod นะครับ ที่ชื่อค่อนข้างน่าสนใจเลย นั่นก็คือ linggango เลียงกังโก้ลิง ช่างมันเถอะ ซึ่งจะให้เราเล่น mod นั้นถาวรไปตลอดมันก็ไม่ได้ใช่ปะผมเลยตั้งโควต้าไว้สำหรับทุกๆ mod ที่ผมกดเข้าไปเล่นนะครับ นั่นคือ 1 ชั่วโมง ถ้าเกิดคลิกเราอาจจะมีโอกาสไปต่อ ถ้าเกิดไม่คลิกก็ลบทิ้งอันนะ เอาเป็นว่า 1 ชั่วโมงในชื่อ mod ที่แม่งอ่านยากสุดเหลือเกิน พวกเราจะเจออะไรบ้างนะครับ เชิญรับชมได้เลย
<laughs> กูถอดไม่ออกกูใส่ไปแล้วไปทางขวาต่อเลยไหมล่ะทางซ้ายอ่ะ
รู้สึกเหมือนอะไรตามคุณมีนั่นหรอ
วิกาโลดอนเหรอ
เราก็จะเริ่มจับเวลาเลยนะครับ1 ชั่วโมงสำหรับเลียงกังโก้หรือว่าชื่อบอสอ่านยากชิบหายเลยอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าจับเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรให้เราชิมบ้างใน1 ชั่วโมงนี้มาเด
ต้องทำอะไรอ่ะ
เราทำอะไรอ่ะมาถึงเราต้อง
แล้วกูได้แหวนแล้วเนี่ย
เปิด quest book
มึง
แหวนอะไรอ่ะ
ก่อนหรือเปล่า
ลองกดเฟซบุ๊กดูอ่ะมันได้อะไรเนี่ย
รับแม่งเลยรับแม่งให้หมดเลย
ไหนวะไอเนี่ยเหรอ
กูใส่เลยกูใส่
อ๋อมันให้แหวนอะไรมาด้วยนี่หว่า
ถ้าแหวนนี้ใส่ไม่ได้นี่
ได้หมดแล้ว
ถ้าเกิดว่าแบบ Ring of Seven Curse อะเห็นหลายๆ mod ก็เป็นถ้าเกิดว่าใส่แล้วมันถอดไม่ออกแล้วเว้ย
อ้าว <laughs> กูถอดไม่ออกกูใส่ไปแล้ว
<laughs> นั่นไง
เรียบร้อย
นี่ไม่ได้อ่านคู่มือทำไงอ่ะ
<laughs> ไอ้โผ ทำใจโผมันถอดไม่ออกโผ
แล้วแต่มันได้บาร์ดีอยู่
โอ้ quest เยอะจัดเลย main progress ทำอะไรวะเนี่ยอุ้ยมันให้ของเริ่มต้นมาเว้ยเนี่ยทุกคนดูที่ game progression อะที่ main progression เห็นปะ
อ่าฮะเห็นละ
เออ
Main progression
มันให้อะไรมาเยอะแยะไม่รู้เลย
ให้หมวกโซ่มาหนึ่งอันให้หอกมาด้วย
ให้หอกมาวะ เอาเลย แล้วให้หมวกมาอันนึงก็ขออนุญาตใส่เลยแล้วกันทำไม texture มันสวยจังวะหมายถึงว่า texture เกมหุ้ย
คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
แต่ complementary shader นี่ภาพสวยมากเลยนะ
มีปลา angler ด้วยวะทุกคน ขออนุญาตเลย
ไหนอะเอาแม่งเลยเวลามีหอกอยู่เนี่ยเอาเลยป่ะ
ขออนุญาตชิมปลา angler หน่อยรสชาติเป็นไงวะ
ขออนุญาตชิม
เฮ้ย
มาดิวะอุ้ยเลือด 80
มาดิ ไม่ไงเอาดิเอาดิ
มาดิ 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 มาดิ
เอาดิ
มาดิ เอาดิ
ตัวมันเบิ่มยังวะ
ลองฟันกันเองนะลองฟันกันเองลองฟันกันเองไม่ได้ปิด
มาดิ นี่ไงนี่ไง
PVP นะ
นี่ไงจิ้มเลยจิ้มเลย
นี่ไง เออ
ตาย
เออ
นี่ไง เนื้อปลา angler สุดมันนี่ไงลูกเอาลูกมาด้วยนี่นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงจิ้มเลยหนึ่งที
เอาลูกแกไปด้วย Rotten Fish
เฮ้ยเมือง
ปลาเน่า
พี่หวานข้างบนมีเมืองด้วย มีเรือบินแล้วก็มีหมู่บ้านลอยฟ้า
ไหน แล้วเราจะไปได้อย่างไรเราจะขึ้นไปยังไงตรงนั้นมีนั่นด้วยมีไอ้กล่องไอ้นั่นอ่ะเนี่ยตามฉันมาตามฉันมาทุกคนนี่ไงนี่เนี่ยอะไรนี่
ตรงไหนอะ พี่หวานข้างหลังเต็มเลย
โอ้ย
นี่ไงเจอกูจิ้มนี่ไงเจอกูจิ้มเจอกูจิ้ม
เอ้ย เออจิ้มมันเออ
นี่ไงนี่ไงจิ้มเลยอุ้ยติดไฟด้วยนี่ไงปิดเลย
เออ
อุ้ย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 
นี่ไง นี่ไง
มาดิวะมาดิวะ
นี่ไงเอาดิเออเอามันดิ
มี lifesteal มี lifesteal ตีดูดเลือดเว้ยโอ้โห
โอ้โห
เกลือ
อะไรอะ
ได้แต่ เกลือ
Dominance Eye ว่ะสุ่มได้มาคือบล็อก อะไรอะ
โอ้
บล็อกลิสต์หรอ
เฮ้ย
คือเราจะ
ลัน
ชิบหายแล้ว TNT
อะไร อะไรอะไร
ไอ้บอกมันสุ่ม อุ้ยลูกใหญ่วะน่ะ ชิบหายแล้วไอ้ป๋อไอ้ป๋อไอ้ป๋อมึงจุดอะไรไอ้ป๋อ
กูว่าไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่ TNT แล้ว กูว่าไม่ใช่ TNT แล้ว
หลุมดำ
บอกทำอะไรอะ อุ้ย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 เดี๋ยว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 
เหี้ย
ไอ้ป๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแค่
ชิบหายแล้วป๋อ
ปิดคลิปเลยปะอันนี้ปิดคลิปเลยปะเรา
ชิบหายแล้ว
อ่า
โลกนี้จบแล้ว
โอ้ยมึงไปดูดิ
โอ้ โห
โอ้ยนมอะไรลงไป
ไอ้ป๋อ
บอลเกงเกลี่ย
แม่งลูกมาเรื่องเลยถ้าเกิดว่ากดที่บ้านแล้วก็
ข้างล่างมีเพชรเหรอ
จริง
เอาอีกอันปะลามีนะ
กูโอเคเลย
เอาอีกอันปะลามีนะ
มาดิพร้อมกันเลยปะล่ะ
เฮ้ยเอาดีปะ
1 2 3
อะ
อ่ะ
เดินไปไหนดีทุกคน
เออกูจะตาย
แต่เราไม่มีอาหารนะประเด็นอะ
ไอ้ป๋อ เอาล่ะ เมื่อระวังเบ็ดรอได้ด้วยเหรอ
ไม่มีอาหารอะ
เราจะไปไหนดีวะ
ตายแล้วกูว่าตายแน่นอนอันเนี้ย
ไอ้ป๋อเป็นร้อยไอ้ป๋อฟาระเบิดนี่ไง
อุ้ยเอากูตาย
นิ่งไปแล้ว
ต่อหน้าต่อตากูเลยพี่น้อง
แม่งกลายเป็นหลุมศพไปแล
มือกูนี่แหม้ เยอ
ว
ไอ้เหี้ย
ะ
เฮ้ยตัวอะไร
อะไรอีก
วอลล็อกทำอะไรโอ้ย นี่ไงอ่ะ
เขาหลอกอะไรนี่ไง
นี่ไงอ่ะ นี่ไงอ่ะวอลล็อก
ว่าเราต้อง
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ผจญภัยแล้วแล้ววะไอ้เหี้ย
มันเสกมันเสก เอาไปเว้ย
จริง
เราล่องเรือเลยปะล่ะเราไม่มีข้าวกินแล้วอะ
ไปเดี๋ยว
มาดิวันนี้ไหนเอาไปดิ
จริงเราไม่มีข้าวกินจริง
เรามีเวลาผจญภัย1 ชั่วโมงนะเว้ยทุกคน
เฮ้ยบล็อกเหล็กนั่นน่ะบล็อกเหล็กนั่นน่ะกูเห็นบล็อกเหล็กกูเห็นบล็อกเหล็ก เห็นปะเห็น
ขึ้นตรง
ไหน
บล็อกเหล็กปะ
ไหนอะเนี่ย
ขึ้นตรงไหนดีวะเนี่ย
เห็นบล็อกเหล็กปะ
เห็น
เอาลำเล็กก่อนปะเราค่อยไปลำใหญ่ หรือเอาลำใหญ่เลยเหรอ
เออ
อุ้ย
ลำใหญ่ไหวปะวะ
นี่ไง
อุ้ยอะไร
โอ้
นี่ไง
หลุดวะ
ยกูดูดมันดูดกูด้วย
เอาขอโทษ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 ปออย่าเพิ่งตาย
วันเองขุดได้ว่าข้ามีระเบิดแต่ไม่รู้รัศมีมันจะโดนป่ะนะ
อุ้ยอย่าค้างอย่าค้างอุ้ยอย่าค้างอุ้ยอย่าค้างอุ้ยอุ้ยกระตุกอุ้ยกระตุก
ข้ามี ไอ้ปอ
กระตุกกระตุก นี่ไงจะกูจิ้มไอ้น้อง
ปาระเบิด ไฟในหู
อุ้ย
ชิบหายแล้วปอ อู
เอาหลุมดำป่ะเอาหลุมดำป่ะเอาหลุมดำป่ะ
้แรงแรงแรง
วันถอยวันถอยวันถอยไม่ต้อง
เอาหลุมดำป่ะ
โอเคปอข้าถอย
แล้วไม่ต้องแล้วเหลือตัวเดียว
ปอเลือดขันเหลือ2ปอเที่ยวโอ
ตาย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 
เคชิบหายแล้วเลือดกูเหลือ1 เลือดกูเหลือ2เลือดกูเหลือ2ทุกคน
นี่อ่ะกูยิงเลเซอร์จะกูจิ้ม อย่าเพิ่งตายวานอย่าเพิ่งตายปอทุบ
ขอร้อง
spawn ปอทุบ
มีข้าว
spawn
เอ้ยนี่มีขนมปังมีขนมปังขนมปังอีกแล้วไอ้เหี้ย
ขนมขนมปัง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 
<laughs>
ขนมปังอีกแล้ว
กินก่อนกินก่อน
ขนมปังโอเค
นี่ไง
ปาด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 ทุกอย่างปาดทุกอย่าง
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
โอ้กูจะตาย
กิน
ตายจริง
นั่นไง
ไอ้เอ้ย
เพื่อนกูร่วงมาแล้วหนึ่งคน
กูตายบ่อยสุดเลยว่ะในซีรีส์
ไอ้ปอหายไป
Minecraft ไม่เข้าใจว่ะกูน่าจะไอ้นั่นไปหน่อย
<laughs> ไม่เข้าใจวะ
เอ้ยช่วยตีตัวนี้หน่อย
ตัวไหนปอตัวไหน
หิวของรู้ของก่อน
ตัวไหนปอปอรอแป๊บนึง
เนี่ยตรงข้างเนี่ย
ปอรอแป๊บนึงปอ มาแล้ว นี่ไง จิ้มจิ้ม
เออจิ้มแม่งดี
แล้วถ้าหอกเราพังเราเกิดอะไรขึ้นวะ
ขอกูส ปอนให้เลยปอ นี่หมวกอะไรนี่
คือเราใช้ของ ไอ้นี่ไม่ได้อะแต่เราน่าจะใช้ของหินได้อยู่
อุ้ยกูตายอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอปอ
เวลเยอะเวลเยอะมากตอนนี้ฉันเวล18แล้วฉันจะไม่ตายเด็ดขาด
จริงๆเวลเยอะโคตรๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยปอช่วยปอนี่ไง นี่ไงนี่ไงกูจิ้มเจอกูจิ้มไหนวะสปอนเจอแล้ว
นี่ไง
วันข้าเจอจอกศักดิ์สิทธิ์วะลองชิมดิ
<laughs> ใครจะชิม ไม่มีทาง
เอามาดิ ขออนุญาตเลยชิม
โอ้ย
โอ้อ๋อ
โอ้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 
ไอ้เหี้ยจอกศักดิ์สิทธิ์เล่นกูแล้วก็นึกว่าเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์แม่งเอ้ยขี้โม
แล้วฉันได้คาตานะมายังไงล่ะ
จอกปลอม
ไม่ได้เองได้ขนาดนั้นแล้วเหรอ
ใช่แล้วข้าได้จากกล่องจากมีชามเต็มเลยวะนี่แมว
เฮ้ย ของเล่นใหม่
อุ้ย
อ้าว
ไอ้พอโดนอะไรตายอะ <laughs>
เฮ้ยกูตาย
ไม่ไหว ดูในมือก็ดิ
อะไรวะ
กูเผลอกดขี้ขวาใส่ปอกแล้วมันก็แบบปิ้วเลยปอกอะ
<laughs>
เฮ้ยกูสารเลยยืนดูของสบายใจเลย
อ๋อขอโทษ อุ้ยแรงอยู่เนี่ย
โอ้โหใช้ของเหล็กไม่ได้เพราะว่ามันต้องไปตีตัวอะไรก่อนโอ้ยโอ้ยของ
ใช้ของเหล็กไม่ได้
โอ้ฟันไม่ได้โอ้ยมือกู
งั้นก็เจอขวานกูเจอขวานกูแล้วกันทั้งนั้นน่ะ
เอาของมานี่ ของมานี่ก่อนเลย ต้องฆ่า Iron Colossus คือตัวอะไรวะ
บอสเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้กูประจนภัย Iron Colossus
นี่ไง อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเอาเฮียเพื่อนกูไปด้วยเลย
<laughs> แล้วกูมีสิ่งที่เรียกว่าบิกินี่อ่ะขออนุญาตใส่บิกินี่โชว์เลยละนะ
เฮ้ยไหนวะ
ขึ้นปะ ไม่ขึ้นเหรอ
ไหนอะ
โอ้ไม่ขึ้นโหย
อ๋อกูเห็นบิกินี่แล้วอ๋อไอ้ดูตรงอกก็เดี๋ยว หวานหวาน
ไหนวะ
ดูตรงอกดิ
<laughs> อ๋อมันมีสีเหรอชุดอ่ะ
เออมีสีแต่ว่ามันต้องไปปิดพวกแบบไอ้นั่นออกอะ
อ๋อไม่มีสีแล้วต้องปิดออกโอเค
แล้วมันจะใส่ได้เว้ย มันต้องไปไล่แบบปิดพวกไอ้นั่นออก
ยังเรายังใส่ชุดหนังไม่ได้เลยเนี่ยงงว่ะ
เออว่าแม้แต่ชุดหนังกูก็ใส่ไม่ได้แต่กูใส่ชุดโซ่ได้หมายความว่าไงอะ
เออ
เอาดีพวกกูต้องใส่ชุดโซ่ตลอดไปเหรออ๋อเราสามารถ
เนี่ย
เออ
สู้บอสได้ว่ะแต่เราต้องคราฟ iron remote ว่ะทุกคน
เผ่าซูรูนอ่ะ เอ้ยแล้วรีโมทมันมีแจกนี่เหมือนเห็น
เอาเลยปะล่ะ
iron remote เออนี่ไงเอาแม่งเลยปะ
ตรงเนี้ยอะไรเนี่ย
เอามาดิ
เออนี่อ่ะตรงเนี้ยแหละ
มาดิ
เรา
ข้ามีระเบิด
กูเป็นผู้ใช้เวท
ขออนุญาต
แล้วเองมาอยู่ฝั่งข้านะข้ามีระเบิด
พอดีเลย
creeper สีม่วงอ่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตวางเตียงไม่ใส่ก่อนแล้วกูเวล58แล้วไงถ้าเกิดตายแล้วก็
<laughs> 58เลยเหรอ
ถ้าเกิดตายแล้วก็ฮาไง
ธนู mending ไง มาดิทุกคนพร้อมเนี่ยขออนุญาตเปิดพิธีเดี๋ยวเปิดมันตรงนี้แหละ
มาดิ เวนผู้ใช้เวทมนต์ละมา ไม่กลัวหรอกเว้ย
ปอผมยังปอ
มาดิ
เวลกู 58
เปิดเลยและ เองมาอยู่ฝั่งข้าข้าจะระเบิด
ไหนอะ
เอาข้ากดละเฮ้ย
ถอยถอยถอย
นี่ไงผู้ใช้เวทเจอผู้ใช้เวท นี่ไงเจอผู้ใช้เวทไอ้น้องอ้าว
เออ แล้วกูระเบิด
อ้าว
อ้าว
เอาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
นี่ไงเจอผู้ใช้เวท
นี่ไงโดนพวกกูระเบิดไฟดูไฟดูไฟดู
นี่ไงเจอผู้ใช้เวทนี่
ไฟดู
ผู้ใช้เวทมนต์
เชี่ยแม่งระเบิดไปไม่ลดเลยวะ
ไฟดู
นี่ไง
ไฟดู
นี่ไง
ไฟดู
มึงทำอะไรพวกกูไม่ได้อะดิ
อะไรเงี้ยเจอพวกกูผู้ใช้เวทมนต์ไอ้น้อง
แล้วกูไฟดูไงโยน
เอามานะหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
โยน โยนโยน
อุ้ยเฮียกูตกกูตกกูอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวอย่างนี้ที่การสู้บอสก็คือสู้ในน้ำแล้วเราเอาธนูยิงไง
เออมันทำอะไรเราไม่ได้อะไรแค่เนี้ยจริงเนี่ยปล่อยเวทใส่มันเรื่อยๆเนี่ยเขาชนะเนี่ยแค่เนี้ย
เนี่ย ระเบิดเนี่ย โยนเลยโยนเลย ไม่มีแรงเดินอ่ะดิในน้ำอ่ะน้อง
ไม่มีระเบิดแต่ มีเวท
เดี๋ยวขอยัดธนูหน่อยดิ
กูตกกูตกกูตก
นี่ไง ถ้าไม่มีระเบิดก็มีเวท
อ้าวธนูยิงแล้วเหี่ยวไม่ใช้ธนูไม่ได้มันต้องตีตัวอะไรก่อนไม่รู้ โถ่
ดูเหี่ยว
ธนูเหี่ยวแล้วกูโอ้โหกู
ลูกบอลปลาใส่มันว่ามีลูกบอลชายหาดอยู่ปลาแม่งดินี่ไงเจอกูใช้พลังเวท
แป๊บนึงนะเว้ยแป๊บนึงนะเว้ย
นี่
นี่ไงแล้วกูคราฟโต๊ะคราฟมา8 อันทำไมเนี่ย
สาย จีกำลังไว้
กูคราฟโต๊ะคราฟมา8อันพวกมึง
<laughs>
กูคราฟมาทำไม
เจอกูใช้พลังเวทตอดไอ้น้อง
ขออนุญาต
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
จิ้มจิ้ม
นี่ไง
จิ้มจิ้ม
ลำเลย
ปึ๊บ
อะไรวะทำอะไรวะ
ปึ๊บหลบหลบโดดหลบ
มันอยู่ตรงเนี้ยปอบอยู่ตรงนี้ตีไม่ถึงอ่ะตายตีไม่ถึง
ไฟเดโฮชิบหายละ
อุ้ย
กูร่วง
อ้าวไปแล้วโหเพื่อนกูลงไปแล้ว
มาดิ
นี่ไงเจอพลังเวทกูไอ้น้อง
มา
เสียงอะไรวะเฮีย
จิ้ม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  จิ้มกูจิ้มกูจิ้มกูจิ้มโอ้
มันทำอะไรเองปะ มันดูไม่ทำอะไรเองเลย
กูมันยก
โอเคมันทำละ
อุ้ยเลือด อุ้ยเลือด
โอเคมันทำละมันทำเพื่อนกูละโอ๊ย
เลือดกู
จะตายแล้วไอ้เหี้ยอาจจะต้องหยุดใช้ระเบิดก่อนนะ
มันโดนกันเองนะเนี่ยระเบิดอะ
นี่ไง
เออเหี้ย
นี่ไง
นี่ไง
ระเบิดไม่
นี่ไง
นี่ไง
เฟี้ยวเลย
นี่ไงจิ้มจิ้ม
ตายยังอ่ะ
จิ้มใช้ได้ก็ร้อย
เจอพลังเวทกูหน่อยเป็นไงน้อง
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ไอ้เคียวีเลเจอฮะเออสวย
จิ้มจิ้ม
นี่อ่ะมุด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 แล้วก็ตีขามุดแล้วก็ตีขามุด
จิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้ม
มุดแล้วก็ตีขาตีขา
จิ้มไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เจอพลังเวทแถมหนึ่งที
ลองเอ็นวิวตกใส่หัวนะทุกคนมันมีเอ็นวิวมันมีเสกเอ็นวิวนะบอสอะ
เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินอะไรปะ
ฮะ
ได้ยินเพลงอะไรปะ
ไม่ได้ยินมันได้เปิด
ทำไมกูได้ยินเพลงของไอ
อุ้ย
ไอเพลงชื่ออะไรวะโจโจ้อะ
ใช่เหรอ
คีระเพลงของคีระเลยเนี่ย
เอ้ย ไม่นะแต่ว่าไอรอนตายแล้ว
เพลงของคีระเลยเนี่ยอ๋อไอ้นี่มันเล่นเพลงอยู่เนี่ยมันเล่นเพลงอยู่วันเนี่ยไอตัวที่
เอามาดีติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
อะไร <laughs>
นี่ไง
เอ้ยปิดเพลง
มึงตายยากจังวะนี่ไง
เออ
ไปทางขวาต่อเลยไหมล่ะทางซ้ายอ่ะเห็นปะ
เราใช้ของเหล็กได้หรือยังขออยากชิมหน่อยดิ
เราไปใส่ของเหล็กข้างบนแล้วกันมันมีเหล็กอยู่
โอ้ยโอ้ยใช้ได้แล้วใช้ของเหล็กได้แล้ว
อ้าวสวยดีใส่ของเหล็กอะไรก็สวย
เออสบายแล้ว เอาหมวกเหล็กมา
เฮ้ย
เอาหมวกเหล็กมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยว อันนั้นเชื่ออะไรวะน่ะ
เอาหมวกเหล็กใส่ไม่ได้โอ้แล้วเกิดหมวกเหล็ก enchant ก็ใส่ไม่ได้ว่ะ ตายห่าแล้ว
แสดงว่าเราใช้ของ enchant ไม่ได้สินะมึงเจอ iron spear เอา iron spear กูเสือก enchant ของอีกเออเลือกใช้อะไรไม่ได้เลยเงี้ยมึงเจอพลังเวทกู
ไหนมันถือดาบคู่ได้ไหมวะทุกคนมันสามารถเร็วกว่านี้ได้ไหมวะลองดิ อู้เร็วกว่านี้ได้เอาแล้วแหละกูคิดได้ตกแล้วแหละ นี่ไง
ดำไหนวะวัน
นี่ไง นี่ไง
เร็วๆอ่ะ
ดาบเหล็กปกติเลย เออซัดแบบ
ใช่เหรอเร็วตรงไหนอะเนี่ย
ดาบเหล็กแบบปกติเลยนะมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันเร็วกว่าปกติจริงๆนะเว้ยกูไม่ได้หลอกนะเว้ย
นี่ไง
เนี่ยผมเองดูค่าตีดิเนี่ย
อ๋อต้องสองอันเหรอหรือเองใส่ของอะไรหรือเปล่าที่ทำให้เร็วอ่ะ
ไม่รู้อะเขารู้สึกว่ามันเร็วกว่าปกติที่เราเล่น
ไอถุงมือเขียวๆอ่ะเองได้ใส่อยู่ปะที่เป็นเหมือนกรงเล็บเขียวๆอ่ะ
อ๋อใช่อยู่
อ่านั่นแหละ
เออน่าทำให้ตีเร็ว
อ๋อเหรอโอเค
อาจจะใช่กูอยากได้กูอยากได้
กูข้างแล้ว
นี่ไง
คุณเหล็กก่อน
นี่ไงกูทำนี้มาเลย
เฮ้ยเฮลเฮลเฮล
เอื้อ
อ้าว
กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูแตก โอ้โหแล้วดูฝั่งนั้นมึงเจอคาถามหาลันจวนนี่แบ็คโฮ
โอ้ใครดูดกูมันดูดกูแล้ว
นี่ไงอ้าวมันดูดเพื่อนกูด้วยเหรอ
นะครับยืนอยู่ตรงรั้วไม่โดน ไอ้ดูต่อเลย
เองเอาดิ ดูต่อเลยเดี๋ยวเขาจัดเอง
มัน cooldown อยู่อะนี่ไง นี่ไงเจอ มหาเวท ไงโอ้โหเรามีเวทนักเป็นเรามีสายเวทอยู่นี่ไงโดนไปฟันเลยตัวเหี้ยเนี่ยโอ้ยบอสเหรอวะ เหี้ย
อะไร
เดี๋ยวขุด Vindicator ก่อนเดี๋ยวมันแจม
คุณสปอนก่อนเออสวย เราบอสเลยอุ้ยบอสว่ะ
เดี๋ยวมันมาแจมนะเว้ย
บอสรอยบอสรอยบอสรอย
เอามาดิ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 บอสเหรอ
พวกกูมีเยอะพวกกูมีเยอะเอาดิเอาสักหน่อยดิ ไปไหนอะหนีไปไหนอะโอ้หนีโหมันหนีลงน้ำโอ้ย
นี่กูโดนเพื่อนกูตีเลย นี่เอ ย
หนีลงน้ำกูก็ตามนี่มึงเจ้าทะเลเหรอ
นี่ไง
เจ้าทะเลแค่ไหนเชียวว่ากูมาแล้วไอ้น้องหนีไปไหนอะ
เอาน้ำไปไหนแล้วอ่ะ
ไอชิบหายกูลอยตัวกูลอยตัวกูลอย
เฮ้ยอยู่ในน้ำแม่งปลาไทเดนเลยเอ้า
อืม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 
มาดิโอ้ยเหี้ยแรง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 
ยิงรอยยิงรอยยิงรอย
เฮ้ยพอมันอยู่ในน้ำแล้วมันสำแดงฤทธิ์ว่ะอยู่ในน้ำแล้วมันปาหอกได้เมื่อกี้
เอากูมาไง
มันสำแดงฤทธิ์เกิน
แต่ตัว
ไอ้เหี้ย
เจอพลัง
กูลอยไง
ทำไม
เวทกู
กูใส่อะไรอยู่เนี่ย
วิลเลเจอร์มันไม่หมดสักทีวะ
นี่เจอพลังเวทกูไอ้น้อง
นี่ไงนี่ไงบอสอะไรเหรอ
นี่ชิมเลยชิมเลย
นี่ไงนี่ไงบอสอะไร
นี่ไงตีเลย
เอาแม่งด
ไหนขีองอ่ะ ไหนของมันวะ
เอาแม่งดี ไม่รู้ว่ะน่าจะลอยแต่ลอยขึ้นมาผิวน้ำหรือมั้ง
spinel ไปทำอะไรเอาไปแลกกับพ่อค้าได้ปะ
จริงเฮ้เฮ้เฮ้ thank you
เออ thank you
What you buy something
แล้วกูได้กระเป๋าทอง
<laughs>
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่ what you buy something เดี๋ยว what you buy what you เฮียอะไรวะ what you buying เนี่
eject
ยต้องงี้ไม่ได้เราไปไหนตอนเนี้ย
eject button จริงไปไหนต่อ
เอาไปไหนต่อดีอะ เอาไปที่ไหนที่ผจญภัยต่อไหมวะ
ข้าเห็นอันเนี้ย
ไหนเห็นสิ่งใดวะ
น่าไปอยู่
เห็นสิ่งใด
มันเป็นเมืองแบบหินหินอะ
ไปดิไปดิไปดิเรือเหาะนี่ไว้ก่อนแล้วกันที่อย่าต่อบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันเราไปผจญภัยเดี๋ยว
กูว่ายน้ำโคตรเร็วเลยว่ะ
เร็วแค่ไหน อุ้ยไอ้บอกเป็นลมมา เชื่อแม่งว่ายเร็วกว่าเรืออีกอะไอ้บอก
เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหน
dungeon หรืออะไรอะ dungeon หรือหมู่บ้านถามแค่นั้นแหละถ้าเป็นหมู่บ้านยึดนะ
เอ้ยหมู่บ้าน
อุ้ย
ยึดดิ
วิลเลจ
หมู่บ้าน
วิลเลเจอร์มันนอนอยู่น่ะ
ยึดดิยึดดิยึดดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ
รู้สึกเหมือนอะไรตามคุณมีอันนั่นหรอ
เมกาโลดอนเหรอ
เอาง่ายๆก็คือถ้าพวกกูเล่นกันจริงจังเป็นซีรีส์เนี่ยก็คือที่เนี่ยแหละบ้านกูแม่งมีให้พร้อมทุกอย่างแล้วอะเหลือแค่แบบเอามาปรับแต่งนิดหน่อยได้แล้วเนี่ยได้ที่อยู่แล้ว
สเต็กสเต็กสเต็กลุงหยิกสเต็กลุงหยิกอะตลอดไป
สเต็กลุงหยิก
เด็กลุงหยิก
สเต็กลุงเริงหรือเปล่า
เด็กลุงเริงอะ
สเต็กเรื่องร้อย
เอยอยากเป็นนักเวทไฟเหรอเอาไปเอาใส่คอไว้แล้วก็กดตัว
ต้องทำไงอ่ะ
F เองเอาใส่คอไว้เลยนะแล้วก็กดตัว F นี่ไง
เอ้ยเอาแล้วแหละไอ้ป๋อพ่นพ่นพ่น
นี่แล้วกูเป็นเวทเลือดนี่
หรือว่าเราจะขึ้นไปดูเรือเหาะเลยวะไหนๆมันก็เวลาเรามีน้อยเราไปดูเรือเหาะไหม
ไอเรือเหาะฝั่งนู้นน่ะเหรอไปดีไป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 ดูเรือเหาะไป
ไปดิไปดูเรือเหาะกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 ปล่อยเห็นอะไรปะวะเอาเลยปะข้างหน้าเนี่ย
ตัวอะไรวะเอาแม่งเลยวะเอาดิเวลาเรามีน้อยเอาสัตว์แม่งเลยดิ
ไหนอ่ะ
นี่ไงเอาแม่งดินี่ไงนี่ไง
โอ้ตายแล้ว
อ่ะ
อะไรวะกูปัดสองทีตายเลยคืออะไรอะ
<laughs> พวกกูยังไม่ทันได้สู้เลยไปดิไปดูเรือเหาะกันดีกว่า
มา แม่งเอ้ยชิมเสร็จ
ป๋อเผามันป๋อ ป๋อ
เอามันปอ
เออ
เออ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 อ้าวอ้าวอ้าว
เออ เออพวกคุณวิญญาณเนี่ยป๋อ
กด F สองรอบไปเย้ย เอากูเก็บเลย F สองรอบอีกแล้ว
นี่ไงกู เวทเลือดอ้าวอ้าวนั่งแทนกูแล้
เอานั่งเรือนั่งเรือ
ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไปปะโอ้ยป๋อเผากูป๋อ
เออเผาแม่งเลยเผาแม่งเลย
ไปเว้ยไปเว้ยไปต่อเว้ยไหนวะเรือเหาะนี่ไงเรือเหาะเฮ้ย
อะไรปะ นี่ไงนี่ไงอยู่บนหัวเราเลย
โอ้ยแล้วมึงปาเรือกูแตกนี่ตลกคือ
เอาไหนใครหาเรื่องวะเอาแม่งดิเฮ้ยอะไรอะ
ชิบหายแล้วพวกมึงมีเมกาโลดอนตรงนี้ด้วยโดนโซยแน่เลยวะ
จริงเหรอเอาแม่งเลยปะล่ะ
เอาแม่งเลยดิก่อนมึงจะซอยกูก็ซอยมึงก่อนดิ
เอาแม่งดิมา ไหนเมกาโลดอนอยู่ไหนวะ
ฉลามได้ นี่ไง
นี่เมกาโลดอนเหรอนี่ไงเมกาโลดอนเหรอ
นี่ไงเมกาโลดอน
นี่ไงกลายเป็นอาหารพวกกูซะ
นี่ไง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 
กูพ่นไฟใต้น้ำเลย คือเหี้ยอะไรวะ
วิเลื่อนมา 120เลยนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง120
ได้แม่งเยอะจัด
ไหวตาย
120 นี่ไง
ได้120หรอ
กลายเป็นฉลามย่างมาแล้วไอ้น้อง
ไม่ไหวเนี่ย
มันเท่าไหร่นี่หว่า
ข้างบนมีรอยเดี๋ยวพวกกูจะขึ้นไปดูเรือเหาะนะ
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องด้วย
อุ้ยหรือว่ามันเป็นที่ไป dimension ใหม่วะดูแบบใช่ป่ะดูเหมือนประตูป่ะ
เออมันเป็นมันประตูจริงนะเนี่ยซ่อมเลยวันเอาลุย
วางเลยประตูเลยประตูวางประตู จุดยังไง
จุดยังไง
นั่นไงแล้วกูว้ามาไหนเนี่ยเอาชิบหายแล้วว่ามึงกูกด warp scroll อะไรไม่รู้
เอาเอ้ยเอา
แล้วกูห่างไกล
ฮะกูกดวาสกอร์เหมือนกัน
กดอะไรอ่ะไปด้วยดิ
กูวาสกอร์เหมือนกันแต่ว่ากูลงมาอยู่ใต้น้ำ
ชิบหายแล้วมึงส่งกูมากับฉลามเลือด150นะกูไม่มีเพื่อนน้อง
ถามเลย 150
โอ้ยเหี้ยไปคนละที่เลยเหี้ยเอ้ย
วันที่4มาถึงแล้ววะ
เหียจิ้มเลยจิ้มเลยเนี่ยจิ้มเลย
บล็อกเหล็กไม่ได้ใช้แล้วใช้เลยตอนนี้แหละเดี๋ยวไม่ได้ใช้ใช้ก่อน
<laughs> เอาบล็อกเหล็กต่อเลย
ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ถึงวะใครมีบล็อกเอามาต่อเพิ่มให้หน่อยแล้วฉันหมดแล้วบล็อกฉันหมดแล้วเฮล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 
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวไต่ขึ้นไปเดี๋ยวไต่ขึ้นไป
เราเจอโรหะเราเจอโรหะ
ทำไมมีชื่ออยู่ข้างในด้วยวะวันอุ้ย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 
อุ้ยกูได้รองเท้าวิ่ง วิ่งบนพื้นกูเร็ว
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยกูเจอ Elder
เอาไม่ใช่รองเท้าวิ่งบนพื้น
อุ้ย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 มาดิเฮียเอาดิ เอาบังกูอีก
เอาดิ โอ้ยมันดูดกู มึงเกณฑ์
นี่ไงดูดเหรอ
เออดูด
ชิบหายละ
โดดเพื่อนกูด้วย
ดูดดูด
ชิบหายละ
นี่ไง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  ได้อะไรมาไม่รู้เต็มหมดเลย
ขโมยขโมยขโมย
ได้อีกเวทแล้ววะ
ไม่อะไรวะ
เวทสายฟ้า
โอ้โห
เฮ้ย
Ancient Home
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนเฮ้ยไออะไรนะ พวกซิด Star Wars
กูเป็นเวทสายฟ้าเล ยไอ้น้องเวทสายฟ้ามาแล้วเออกูใช้พลังฟอร์ส
ลำลำลำ
เราหาเตียงก่อนไหมเผื่อตาย
ลำลำลำพวกมึงคิดยังไงกับการโยน raw file ลงไปเลยดีวะเป็น mod เดียวไงแม่งเอ้ยแม่งมันจัดเลยวะ
ไหนดูดิว่าอันนี้เป็นยังไงลองใช้อันนี้ดิ ฮาชู
เอาเหมือนกัน
เฮ้ยบอ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
รอบนี้แบบซุดเลยว่ะรอบนี้เป็นซุดว่ะนี่ชาร์จก่อนเอาเฮียมานาหมดนี่ชาร์จก่อนชาร์จก่อน
เออ
นี่ชาร์จ
เฮ้ยสายฟ้าสุดว่ะ
แล้วเคลี้ยง นี่วันเมื่อกี้อันนี้มันคืออันนี้ไว้นี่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  ขึ้นมาใช้ขึ้นมาใช้ข้างบน ดูนะดูนะดูนะ
ไหนไหน
ฮึบ
เฮ้ย Meteor โอ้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 
แรงปะ
ได้อยู่ได้อยู่แต่มีชุดเหล็กโอ้ยไม่กี่เมาส์หลอนเมาส์หลอน
วิได้ดวงตาเพิ่มด้วยอ่ะเป็น Corrupted Eye
โอ้ โอ
อะไรวะเนี่ย้
แต่ว่านะทุกคน หมดเวลาแล้วนะ1
อะไรเหรอ
เหี้ย
ชั่วโมงก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเลียงกังโก้ชื่อ
โอ้แม่งเอ้ยกำลังมันเลย
mod ที่อ่านยากนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันแซ่บจริงๆนะตอนนี้ก็โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงดีวะเพราะแม่งแบบ น่าสนใจจะได้โอ้โหมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
PVP มัน PVP โอ้ยแม่งค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะสำหรับ
ไอ้เหี้ยแม่งของดี
Linggango นะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่าแต่ว่าหมดเวลาแล้วทำ1ชั่วโมงสำหรับ mod นี้นะ
เหี้ย ของดี
ทุกคนก็
อาจจะเจอกันใน100 วันขอโทษทีพูดแทรก
จริงเหรอ
ใครอยากดูพิมพ์มา
<laughs> อาจจะเจอกันใน 100 วันเหรอ
พิมพ์ชื่อมอสมาแล้วเขียนแฮชแท็ก100 วัน
จริงถ้าเกิดว่าอยากจะดูก็พิมพ์แฮชแท็ก100 วันเหรอจริงปะเนี่ยแย่แล้ววะลำบากกูแล้วล่ะ หาเรื่องให้ตัวเองละเอาเป็นว่า1ชั่วโมงของเราก็หมดไปแล้วนะครับชื่นชอบประการใดก็พูดคุยข้างล่างได้นะฮะพวกเราก็ขออนุญาตหนีไปก่อนเลยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าไม่มีใครไปหน่อยเหรอ ลืมไปว่าบายหน่อยบายหน่อยแล้วเออ
บ๊ายบายครับ
ขออนุญาตลอง
<laughs> บายจ้า
บ๊ายบายครับผม